วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะครับเรื่องสมาชิกของเซตจำกัดนะครับ สมาชิกของเซตจำกัดนะครับ และโจทย์ปัญหาเซตนะครับ ซึ่งในเนื้อหาของสมาชิกของเซตจำกัด และโจทย์ปัญหาเซตเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเนื้อหาคล้ายๆกัน ที่มันจะสอดคล้องกันนะครับ คือจำนวนสมาชิกเนี่ยมันจะบอกมาแค่ตัวตัวแปรอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นโจทย์ปัญหาคือมันจะบอกมาเป็นคำพูดเลยนะครับ เรามาเริ่มแรกเรามาเริ่มกันที่จำนวนสมาชิกของเซตก่อนนะครับจำนวนสมาชิกของเซตนะครับ เราจะแทนด้วยตัว n นะครับ ตัวนี้นะ จะแทนด้วยตัว n นะครับ n แล้วก็วงเล็บชื่อเซตนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์เคยสอนไปแล้วนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี n แล้วก็มีวงเล็บชื่อเซตแสดงว่าตัวนั้นอะเซตนั้นนะครับ มันต้องการถามว่าไอเนี้ยมันมีจำนวนเซตตัวเนี้ยมันมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่นะครับ เรามาดูนิยามมันก่อนนะครับ นิยามสูตรนี้สูตรมันจะมีทั้งหมด สอง สูตรนะครับ ในการหาจำนวนสมาชิกของเซตหรือโจทย์ปัญหาเซตนะครับ หรือเราอาจจะใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ที่เราเรียนมาแล้วในการประกอบก็ได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนทั้ง สอง วิธีเลยนะครับนำมาเริ่มจากสูตรแรกนะครับ สูตรแรกจะเป็นสูตรที่มันมี สอง ตัวแปรก่อนนะครับ ก็คือจะมีสมาชิกคือ A กับ B นะครับ A กับ B เป็นเซตจำกัดนะครับ A กับ B เป็นเซตจำกัดนะครับจำนวนสมาชิกของเซต A นะครับ เซต A นะครับจำนวนสมาชิกของเซต A U เซต A นะครับ Union นะครับเซต A Union หรือ N A Union จะหาได้จากนะครับ มันจะเป็นสูตรเลยนะ จะหาได้จาก N A Union B เท่ากับ N A บวก N B ลบ N A intersection B นะครับ ก็คือง่ายๆคือถ้าเราจะหา union ของมันอะถ้ามันเป็นจำนวนออกมาเราสามารถใช้สูตรตัวนี้ในการหา แต่ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ให้เราจำไว้ว่ามันก็คือนะครับ มันก็คือ subset นั่นเอง subset เราหายังไง ถ้าเราจะจำไม่ได้ เราให้เราจำไว้ว่ามันคือ subset นะครับ สูตรของมันคือ subset คราวนี้เซตก็คือเซต A เซต B subset ของมันมีอะไรบ้าง ก็มีมี A ใช่ไหมครับ เห็นไหม N A เห็นไหม N A แล้วก็มี B เห็นไหม N B แล้วก็มี A B เห็นไหม N A intersection B ก็คือง่ายๆคือถ้าเราแปลเป็น subset สัญลักษณ์ของมันนะครับในการเชื่อมนะ ถ้าเราจำแบบนี้นะครับ คือสัญลักษณ์ของมันในการเชื่อมมันจะเป็นเครื่องหมาย intersection นะครับ สัญลักษณ์ในการเชื่อมจะเป็นเครื่องหมาย intersection นะครับ แล้วก็เลขคู่นะครับ เลขคู่ เลขคู่นะครับ ก็คือมีสมาชิก สอง ตัวเนี่ย มันจะเป็นลบ เลขคี่นะครับ มันจะเป็นบวก อันนี้คือสูตรในการจำนะครับ เพราะว่าถ้าเราจำสูตร สอง ตัวได้ เราสามารถจำสูตร สาม ตัวได้ เพราะว่าสูตร สาม ตัวก็ใช้รูปแบบในการหา subset เหมือนกัน เลขคู่เป็นลบ เลขคี่เป็นบวก หรือถ้าใครจำสูตรได้เลย ก็ไม่ต้องจำรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่งครับ รูปแบบง่ายๆก่อนครับ กำหนดให้ A ก็คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า B ก็คือเซตของ สาม สี่ หก เจ็ด แปด เขาต้องการหา A Union B เห็นไหมโจทย์ข้อนี้ตามจริงอ่ะ N A Union B โจทย์ข้อนี้ตามจริงเราจะทำแบบเดิมก็ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนทั้งสองวิธีเลยนะครับ แบบเดิมของเราถ้าโจทย์แบบนี้อาจารย์แนะนำให้ทำแบบเดิมดีกว่านะครับ แบบเดิมยังไง แบบเดิมเราก็หามาเลยครับ A union B คำว่า A union union แปลว่าเอาเซตทั้งสองเซตอะมารวมกัน แล้วก็เซตทั้งสองเซตมารวมกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เห็นไหมพอได้เซตทั้งสองเซตรวมกันเสร็จแล้ว เราก็แค่เอาตัวนี้ครับ N A union B มันก็จะเท่ากับ เราก็นับจำนวนตัวเลย เราไม่ต้องใช้สูตร เรานับจำนวนตัวได้เลยนะครับ แล้วก็นับจำนวนตัวออกมาเลยครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว เห็นไหม มันก็ตอบ เจ็ด N A union B ก็ตอบ เจ็ด แค่นั้นเอง หรือถ้าเราอยากใช้สูตร เราก็ต้องหาแยกมาก่อน เพราะสูตรเราต้องการอะไรบ้าง สูตรเราต้องการ N A N B นะครับ แล้วก็ N A intersection B เมื่อมันต้องการ สาม ตัว เราต้องหามา สาม ตัว เริ่มจาก N A ก่อน N A มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่า N A ของเราคือ ห้า N B เรามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า N B เราก็มี ห้า ตัวเหมือนกัน แล้วก็ N A intersection B คำว่า intersection คือตัวที่ซ้ำกัน เราซ้ำกันกี่ตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว มี สอง ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม แล้วก็ได้มากี่ตัวครับ สอง ตัว ซ้ำกัน สอง ตัว นะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้นับใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนอาจารย์ลืม ห้า ไปนะครับ ตัวนี้มันต้องมี แปด ตัวนะครับ เดี๋ยว ดูนะ ตัวนี้มันต้องเป็น หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด ตัวนี้มันต้องมี แปด ตัวนะครับ นะพอเราได้สูตรแทนสูตรมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็แทนสูตรลงไปเลย สูตรมันบอกว่าอะไรครับ N A union B เท่ากับ N A intersection บวก N B intersection ลบ N A เห็นไหม แล้วก็แทนสูตรลงไปตามตำแหน่งมาเลยนะครับ N A เราได้มาคือ ห้า บวกกับ N B เราได้มาคือ ห้า ลบกับ N A intersection B ได้มาคือ สอง แต่ว่าคำตอบสุดท้ายนะครับ มันก็คือ N A union B นะครับ จะเท่ากับ แปด เห็นไหมคำตอบมันจะเท่ากัน พอคำตอบเท่ากันเสร็จ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เราสามารถทำวิธีไหนก็ได้นะครับ ที่เราถนัดทำวิธีไหนก็ได้ แต่ถ้าเจอโจทย์แบบนี้อาจารย์ให้แนะนำวิธีปกติดีกว่า มันจะค่อนข้างง่ายนะครับ คือวิธีนี้ไปเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองเห็นไหมก็เหมือนเดิม เราจะใช้วิธีไหน มันจะง่ายๆ เห็นไหม ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้อาจารย์ไม่แนะนำให้ใช้สูตรเท่าไหร่ เพราะใช้สูตรมันรู้สึกว่ามันจะเสียเวลา ถ้าเจอแบบนี้สูตรไม่ต้องเอา สูตรเราไม่ต้องใช้ ถ้าเป็นไปเจอแบบนี้ คืออ่าข้อนี้อาจารย์จะลองเป็นวาดรูปให้ดูดีกว่า เราลองใช้วิธีการวาดรูปดูนะครับ คือ วงสองวง แล้วก็สี่เหลี่ยม อันนี้ให้เป็น A นะครับ อันนี้ให้เป็น A อันนี้ให้เป็น B ในการวาดรูปอาจารย์เคยสอนไปแล้วว่า อันเนี้ยมันมันมีทั้งหมดสามวิธีนะ คือวิธีหนึ่งคือหาค่ามาเลยแล้วก็นับตัว วิธีที่สองคือแทนสูตร วิธีที่สามคือการใช้แผนภาพเวนอเลอร์นะครับ แล้วก็หามาก่อนว่า A กับ B เนี่ยมีซ้ำกันไหม ซึ่งมันไม่มี พอมันไม่มีเสร็จแล้วก็ลงมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หามาเลยครับ N A A union B แล้วก็นับจำนวนออกมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็มีเท่ากับ เจ็ด ตัวแค่นี้เอง เห็นไหม แต่ว่าข้อแบบนี้ที่มันเป็นให้มันให้เซตมาแล้วแบบนี้คือเราสามารถทำได้ทั้งหมด สาม วิธีนะครับ คือวิธีที่หนึ่งคือหามาเลยว่า union คืออะไร intersection คืออะไร แล้วก็นับจำนวนตัวของมันว่ามีกี่ตัว หรือวิธีที่สองนะครับ คือแทนสูตรลงไปนะครับ แทนสูตรลงไป แล้วก็วิธีที่สามก็คือการใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ซึ่งสองวิธีแรกๆนะครับ ที่เขาแนะนำจริงก็คือใช้สูตรเป็นหลักนะครับ ทำไมต้องใช้สูตรถ้าเป็นโจทย์ปัญหานะครับ เราต้องใช้สูตรเป็นหลักนะ เรามาดูตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สามมันจะเป็นรูปแบบโจทย์ปัญหาแล้วนะครับ เมื่อรูปแบบโจทย์ปัญหาเราต้องใช้สูตรเป็นหลัก หรือจะใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะยกสองฝั่งให้ดูเลยนะครับ อาจารย์จะยกทั้งสองฝั่งให้ดูเลยว่าใช้แผนภาพเวนออยเลอร์มันจะใช้วิธีแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มจากใช้สูตรก่อน ถ้าใช้สูตรนะครับ เราต้องสมมุติให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น อาจารย์เขียนเลยนะครับ ให้เรียนฟิสิกส์เป็น A ให้เรียนฟิสิกส์เป็น A นะครับ โจทย์มาว่านักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งมี สามร้อย คนนะครับ ชอบเรียนฟิสิกส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ชอบเรียนเคมี สองร้อย คน จงหานะครับ จงหาชอบเรียนฟิสิกส์ ชอบเรียนทั้งเคมีและเอ่อชอบเรียนฟิสิกส์และเคมีนะครับ เรามาดูก่อน ตัวนี้นะครับ เราให้ฟิสิกส์เป็น A แล้วให้เคมีเป็น B เห็นไหมเราก็ได้ เอ็น เอ แล้ว เอ็น เอ คือตัวนี้ เอ็น บี คือตัวนี้ แล้วเราคำว่าและอาจารย์เคยบอกแล้วคำว่าและคำว่าและคือ intersection คำว่าและคือ intersection แต่ว่า A intersection อยู่กับ B นะครับ เห็นไหมคำว่าและนะครับคือ intersection คำว่าและคือ intersection แต่ว่ามันต้องการหา N A intersection B ตอนนี้เราก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันก็คือทั้งหมด ทั้งหมดมันสามารถเป็นได้สองตัวนะครับ ดูดีๆนะ ทั้งหมดมันสามารถเป็นได้สองตัว คือหนึ่งเป็น U U ทั้งหมดคือตัวใหญ่ สอง คือ N A Union B ถ้ามันจะเป็น N A Union B เมื่อมันไม่มีตัวแบบไม่ชอบอะไรเลย ถ้ามีคำว่าไม่ชอบอะไรเลย มันจะกลายเป็น U นะครับ ถ้ามีคำว่าไม่ชอบอะไรเลย มันจะกลายเป็น U แต่ถ้าไม่มีคำว่าไม่ชอบนะครับ มันจะกลายเป็น N A Union B นะ อันนี้เห็นไหมมันมันรวมกันหมดเลย แต่ว่าเราได้ครบหมดแล้ว แล้วก็มาเขียนเลยครับ เราได้ข้อมูลมาแล้ว ข้อมูลเราคือ N A นะครับ N A Union B เท่ากับ สามร้อย คนนะครับ N A เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ N B เท่ากับ N B เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า สองร้อย นะครับ N B คือเคมี สองร้อย พอได้แค่นี้เสร็จเขาบอกว่าจงหา N A นะครับ intersection B แล้วก็มาดูสูตรเลยครับ เราแทนสูตรตามตำแหน่งสูตรเลยนะ union ขึ้นก่อน union เราก็คือ สามร้อย แล้วก็ลงไปเลย เท่ากับ N A นะครับ เท่ากับ N A คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก N B คือ สองร้อย นะครับ ลบ ตัวนี้เรายังไม่รู้ เราติดไว้เลยนะครับ เรายังไม่รู้ เราติดไว้ ย้ายฝั่งครับ พยายามย้ายฝั่งให้ตัวแปรที่เราต้องการหาเป็นบวกก่อนนะครับ พยายามย้ายฝั่งให้ตัวแปรที่เราต้องการหาเป็นบวกก่อน อาจารย์เลยย้ายตัวนี้ครับ ย้าย N A intersection B ไป ก็ได้มาเป็น N A intersection B เท่ากับตัวนี้บวกกันครับ ได้ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ สามร้อย นะครับ จากบวกย้ายมาเป็นลบ แต่ว่าข้อนี้เราตอบกี่คนครับ ข้อนี้เราก็ได้แล้วคือ ห้าสิบ คนครับ แต่ว่าคนที่ชอบทั้งเรียนทั้งฟิสิกส์และเคมีมีทั้งหมด ห้าสิบ คนครับ นะครับ ในข้อนี้ แล้วก็สรุปตอบได้เลย ชอบเรียน ทั้งฟิสิกส์นะครับ ฟิสิกส์และเคมีจำนวน ห้าสิบ คน ใช่ไหม จำนวนแค่ ห้าสิบ คน เรามาดูวิธีการใช้แผนภาพนะครับ วิธีการใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ในการหาโจทย์ข้อนี้ ซึ่งมันสามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน วิธีการใช้แบบนี้นะครับ คือเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เขาต้องการหาคืออะไร สิ่งที่เขาต้องการหาคือตัวนี้ครับ สิ่งที่เขาต้องการหาคือตัวนี้คือ A intersection B ซึ่ง A intersection B นะครับ อาจารย์ให้เป็น x นะครับ พอให้เป็น x เสร็จนะครับ ให้เป็น x เสร็จ ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B วงเนี้ยคือวง A วง A นะครับ วง A วง A มันต้องมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่มันใช้ไปแล้ว x ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ x มันจะเป็นสมการนะครับ วงเนี้ยคือวง B วง B มีทั้งหมด สองร้อย มันใช้ไปแล้ว x นะครับ คือมันมีตัวซ้ำอยู่ x นะครับ ก็เป็น สองร้อย ลบ x นะครับ นะ พอได้ตัวนี้เสร็จครับ ทั้งสี่เหลี่ยมเนี่ย คือ U ทั้งหมดเนี่ย มันคือ สามร้อย นะครับ แต่ว่าเราได้ สามร้อย เท่ากับอะไรครับ เอา สาม อันนี้มาบวกกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ x นะครับ บวกกับ x บวกกับ สองร้อย ลบ x นะครับ เราก็ได้ออกมาแล้วครับ x ตัด x ก่อน เห็นไหม ตัวนี้ได้ สามร้อย นะครับ ตัวนี้รวมกันได้ สามร้อยห้าสิบ ลบ x แล้วก็ย้ายฝั่ง x นะครับ ย้ายตัวแปรเป็นบวกไว้ก่อนนะครับ จะเป็น สามร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย แต่ว่า x เท่ากับ ห้าสิบ เหมือนกัน เห็นไหม เราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ อาจจะเป็นวิธีการใช้สูตรก็ได้ หรือถ้าเราไม่ใช้สูตรอาจจะเป็นตัวแปร คือให้สิ่งที่เขาต้องการเป็นตัวแปรไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยๆลบออก เราต้องลบตัวแปรออกนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สามนะครับ ในโจทย์ปัญหานะครับ เห็นไหม มันเริ่มประยุกต์ใช้ใช้ในการโจทย์ปัญหา ซึ่งโจทย์ปัญหามันต้องใช้สองวิธี เราจะใช้วิธีนับจำนวนไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้บอกตัวว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้สูตรหรือแผนภาพเวนออยเลอร์เป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายในเรื่อง ที่มันเป็นเซตสองตัวนะครับ ข้อนี้มันจะถามสองอย่างเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่านักเรียนม สี่ เหมือนกันนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีร้อยคน นะครับ ได้รางวัลเรียนดี ยี่สิบ คนนะครับ ได้รางวัลมารยาทดี สามสิบ คน ในจำนวนนะครับนอนหนูอาจารย์หาย ในจำนวนนี้ได้รับรางวัลได้รับรางวัลทั้งสองประเภท สิบ คน เห็นไหมข้อนี้มันให้มาหมดเลย พอมันให้มาหมดแบบนี้แต่ว่าตัวนี้มันต้องกลายเป็น U นะตัวนี้มันต้องกลายเป็น U พอมันให้มาหมดเลยนะครับ มันให้มาหมดเลย ถ้าถ้าเรามองร้อยคนเป็นยูเนียนแต่ว่ามันให้มาหมด แล้วมันไม่ต้องการหาอะไร เราจะเราจะหาไปทำไมนะครับ ดังนั้นเราต้องดูว่าสิ่งที่มันขาดคืออะไร เพราะตัวนี้เรียนดี เรียนดีเราให้เป็น เอ็น เอ นะครับ มารยาทดีเราให้เป็น เอ็น บี แล้วก็ได้รับทั้งสองรางวัล คำว่าได้รับทั้งสองรางวัลหมายความว่าแหละเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยมันก็คือ เอ็น เอ intersection B เห็นไหม แล้วขาดอะไรไปครับ เราขาด A union B ร้อยเนี่ยมันจะเป็น A union B ไม่ได้นะ ถ้าเป็น A union B แต่ว่าเราไม่ต้องหาแล้วดิ มันมีคำตอบครบทุกอย่างแล้ว นะครับ เรามาดูเขาต้องการตัวนี้ครับเห็นไหมจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ได้รับรางวัลนี่แหละคือเขาต้องการหา หาอะไรครับ หา N A union B ครับนี่ไง เขาต้องการหา N A union B แล้วก็หาออกมาเลยครับ แล้วก็แทนสูตรลงไปเลย N A union B เท่ากับ N A เราให้เป็นอะไร N A เราคือ ยี่สิบ เห็นไหม ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ บวก N B คือ สามสิบ แล้วก็จำนวนที่ได้รับรางวัลทั้งสองประเภทคือลบด้วย N A intersection B ก็คือ สิบ แล้วก็ได้ออกมาแล้วครับ N A union B เท่ากับ ห้าสิบ ลบ สิบ แต่ว่า N A union B นะครับ คือที่ได้รับรางวัลทั้งได้รับรางวัลนะครับ ก็คือลบกันออกมาเหลือ สี่สิบ คนครับ คนที่ได้รับรางวัลคือ สี่สิบ คนเท่านั้นเอง แต่มาดูอันที่สองครับเห็นไหมมันจะถามต่อจำนวนทำไมนอนหนูอาจารย์หายหมดเลย จำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัล ก็คือ U อ่ะ U ร้อยตัวเนี้ยคือทั้งหมด ทั้งหมดมันมีร้อยคน แต่ได้รับรางวัลไปแค่ สี่สิบ คนแสดงว่า U แต่ว่าคนที่ไม่ได้รับรางวัลคือเท่าไหร่ คือ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ลบออกเท่าไหร่ครับ ลบออก สี่สิบ ครับ แต่ว่าคนที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ก็คือ หกสิบ คนนั่นเอง เห็นไหมแค่นี้เอง เราพยายามสังเกตโจทย์นะครับ ว่าโจทย์อะไรหาย สูตรมันมีแค่ N A union B N B N A N B แล้วก็ N A intersection B มันมีแค่สี่ตัวนี้ แต่ว่ามันหายตัวไหน แล้วก็เป็นตัวนั้นนะครับ ถ้ามันมีเกินมา ตัวที่เกินมานั้นคือ U นะครับ ทั้งหมดนั้นคือ U นะครับ อันนี้คือตัวอย่างสุดท้ายในรูปแบบที่เป็นสองเซตนะครับ อันต่อไปเรามาดูรูปแบบที่เป็นสามเซตบ้างนะครับ รูปแบบที่เป็นสามเซตนะครับ ก็คือมันจะมี A มี B มี C นะจำนวนสมาชิกของ A union B union C หรือ หรือนะครับ หรือ หรือ N A union B union C นะครับ เห็นไหมสูตรมันจะเป็นอะไร มันก็เหมือนการหาสับเซตเห็นไหมสับเซตสามตัว มันก็เหมือนการหาสับเซตสามตัว คือมีเซตก็คือ A B C สับเซตของมันได้อะไร ได้ A เห็นไหมได้ A ได้ B ได้ C แล้วก็เซตสองตัว A B เห็นไหม A C แล้วก็ B C เซตสามตัว A B C เห็นไหมเครื่องหมายเชื่อมจะเชื่อมด้วยอะไรเสมอ intersection เห็นไหมถ้าเป็นเลขคู่เป็นบวก ถ้าเป็นเลขคี่เป็นลบเนี่ยคือวิธีการจำสูตรนะครับ ก็คือสูตรโจทย์ปัญหาหรือสูตรจำนวนสมาชิกเนี่ยให้เราจำไว้ว่ามันคือรูปแบบการสับเซตนั่นเอง เอาสับเซตมาประกอบนั่นเองนะครับ การหาสับเซตหาสับเซตออกมาเสร็จนะครับ เครื่องหมายเชื่อมของมันก็คือ intersection นะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นคู่นะครับ เครื่องหมายจะเป็น ลบนะครับ ถ้าเป็นคี่เครื่องหมายจะเป็นบวกเห็นไหมนี่คือวิธีในการจำสูตรนะครับ รูปแบบในการจำสูตรนะ แต่ถ้าใครจะจำเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆก่อน เห็นไหมถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้อาจารย์เคยบอกแล้ว ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้เราไม่ต้องเสียเวลาในการแทนสูตรเลย อย่างข้อห้าเนี่ย เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการแทนสูตรเลย มันต้องการหาอะไรครับ หา A union B union C ว่ามีกี่ตัว แล้วก็หามาเลยครับ รวมกันสามอันเลยมีกี่ตัว หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี ห้า มี หก มี เจ็ด มี แปด มี แค่นี้เองครับ แต่ว่า N A union B union C ก็เท่ากับแค่กี่ตัวครับ แปด ตัวเห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องแทนสูตรนะครับ บางโจทย์ ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้คือบอกเซตมาแล้วว่าเซต A คืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต B คืออะไร สาม สี่ ห้า หก เนี่ย คือเราไม่ต้องไปทำต่อนะครับ เราทำหาออกมาเลยคือหาปกติ A union B union C มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็นับจำนวน แต่ถ้าเป็นรูปแบบอื่นที่มันให้มาเป็น N A หรือให้เป็นโจทย์ปัญหา เราจะใช้สูตรเป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่หกครับ เห็นไหมตัวอย่างที่หกจะเริ่มมาแล้ว ตัวอย่างที่หกขอให้ A union B union C เท่ากับหนึ่งร้อยตัว N A คือสามสิบ N B คือแปดสิบ N C คือห้าสิบ A intersection B เท่ากับยี่สิบ A intersection C เท่ากับสามสิบ B intersection C เท่ากับยี่สิบ จงหา A intersection C intersection B นะครับ คือ intersection ทั้งสามตัว คือซ้ำกันทั้งสามตัว แล้วก็แทนสูตรลงไปเลยครับ เห็นไหมสูตรเราอยู่ข้างบน อาจารย์มีสูตรให้แล้ว แล้วก็แทนสูตรลงไป แทนว่าหนึ่งร้อย union ได้หนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับ N A เราก็คือสามสิบนะครับ บวก N B ก็คือแปดสิบนะครับ บวก N C ก็คือห้าสิบนะครับ ลบกับ N A intersection B ก็คือยี่สิบนะครับ N A intersection C ก็คือลบสามสิบ เท่ากับลบยี่สิบ เราต้องการหาอาจารย์ให้สมมุติตัวนี้เป็น x นะครับ จะได้ไม่ยาวมากนะครับ ตัวนี้เป็น x เห็นไหมพอนี้เสร็จเราก็รวมกันเลยครับ รวมเลย ตัดก่อนดีกว่า อันไหนตัดได้ ตัดตัดเลย ปึ๊บปึ๊บ ไหมตัดออกแล้ว มันก็จะได้มาเป็นร้อย ร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบ เห็นไหม ร้อยสามสิบ ลบออกเท่าไหร่ ร้อยสามสิบ ลบออกสี่สิบ เท่ากับ x มันก็ได้มาเป็นหนึ่งร้อย อันนี้ได้เป็นเก้าสิบ บวก x เห็นไหม แล้วก็ย้ายตัวที่ไม่เกี่ยวกับ x ออกก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย ลบเก้าสิบ เท่ากับ x แต่ว่า x ของเราก็เท่ากับแค่สิบตัว เห็นไหม แต่ว่า N A Intersection B intersection C เนี่ยเท่ากับ สิบ นั่นเองครับ แค่นี้เองครับ คือเราแทนสูตรลงไปเฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไรมากมายคือแทนสูตรแล้วก็บวกลบคูณหารให้เสร็จนะครับ แล้วก็หาตัวแปรที่เราต้องการออกมาเฉยๆในรูปแบบ สาม ตัวก็ตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ในเรื่องจำนวนสมาชิกของเซตและโจทย์ปัญหาของเซต เรามาดูโจทย์ปัญหาที่มันเป็น สาม ตัวบ้างครับ โจทย์ปัญหาที่มันเป็น สาม ตัวครับ เขาบอกว่าจากการสำรวจนะครับ ความชอบรับประทานไอศครีมของนักเรียนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน พบว่า แปดสิบหก คนชอบช็อกโกแลต แปดสิบเจ็ด คนชอบรสวานิลา เจ็ดสิบ คนชอบสตรอเบอรี่ แล้วก็ สามสิบเอ็ด คนชอบช็อกโกแลตวานิลานะครับ ยี่สิบเจ็ด คนชอบอะไรครับ วานิลาสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง คนชอบช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มี ห้า คนไม่ชอบทั้งสามรส เห็นไหม มันมีคนว่าไม่ชอบ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำว่าไม่ชอบมาเกี่ยว มีคำว่าไม่มาเกี่ยว ตรงนี้จะกลายเป็น U หรือเอกภพสัมพัทธ์ทันทีนะครับ แล้วก็มาหาเลยครับ ตัวนี้ให้เป็น เอ็น เอ ช็อกโกแลตเนี่ยให้เป็น เอ็น เอ แล้วก็วานิลาเนี่ยให้เป็น เอ็น บี ไหมเราก็ได้แล้ว อันนี้คือ แปดสิบหก อันนี้คือ แปดสิบเจ็ด แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยให้เป็น เอ็น ซี ก็คือ เจ็ดสิบ ช็อกโกแลตวานิลาก็คือ เอ็น เอ และนะครับ และคือ intersection นะครับ เอ็น เอ intersection B นะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด แล้วก็วานิลา เอ็น บี นะครับ intersection C ก็คือตัวเนี้ย ไอตัว intersection เนี่ยมันเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายเดียวกันนะครับ อันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ช็อกโกแลตก็คือ เอ็น เอ นะครับ intersection C ก็คือ ยี่สิบสอง เรามาดูคำนี้ครับ และมีคน ห้า คนไม่ชอบ ไม่ชอบ ก็แสดงว่าถ้าเราจะต้องการหาที่มันชอบ ถ้าเราต้องการหาที่มันชอบคือ เอ็น เอ union B union C เราก็ต้องเอาเอกภพสัมพัทธ์คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลบกับคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบคือ ห้า คน แต่ว่ามีคนชอบไอศครีมเนี่ยอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน เห็นไหม ชอบไอศครีมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน และโจทย์เขาต้องการหาตัวนี้ครับ ชอบทั้ง สามรส แสดงว่าโจทย์ต้องการหานะครับ เอ็น เอ intersection B intersection C นะครับ นี่ที่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จเราก็มาแทนสูตรเลยครับ ยูเนียนเราได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับ เอ็น เอ แปดสิบหก นะครับ เอ็น บี เอ็น บี เราได้เท่าไหร่ครับ เอ็น บี นะครับ เราก็ได้มาเป็น แปดสิบเจ็ด บวกกับ เจ็ดสิบ นะครับ ลบกับ สามสิบเอ็ด นะครับ บวกกับ ไม่ใช่บวกดิ มันต้องลบกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลบกับ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยอาจารย์ให้เป็น x ก็แล้วกัน เพราะว่าถ้านะครับ เพราะ